ครับวันนี้มีงานเครื่องไฟ ก็ทำเครื่องไฟด้วย ก็รับงานบริการวันนี้มีงานบุญร้อยวัน ที่จอดรถหน้านี้ก็ต้องระวังหน่อยครับ <laughs> เข้ามาลึกไม่ได้ ต้องไปทางที่เขาวิ่งประจำ จะขึ้นไปบนเนินนั้น รถลื่นติดเนาะ ครับก็วันนี้มีงานเครื่องไฟ ของผมก็จะเอาไว้บนรถอย่างนี้ครับ จะนิยมเอาไว้บนรถ ทั้งข้างขวาข้างซ้าย ตัวโน้นก็จะเป็นลำโพงฮอน ใช้ฮอนเป็นตัวเปลือยนะครับ เป็นตัวเปลือยด้านหลังก็จะมีฮอนถัง คนเขาก็คุยกันแซ่บๆนะครับ พักเบรกเสียง พักเบรกเสียงหน่อยก็จะเป็นสองข้างอย่างนี้ครับ ก็ใช้ลำโพงฮอนงานวันนี้มีงานก็ให้บริการเครื่องไฟ <laughs> กับไฟทาง ทางเข้าไปนู่นครับก็เป็นเครื่องไฟต่างจังหวัด บ้านเราก็จะบ้านผมจะนิยมทำเอาไว้บนรถอย่างนี้ครับนะเอาไว้บนรถอย่างนี้ เพราะว่าเราสะดวกด้วยแล้วก็ทำคนเดียวสองคนเราก็ทำได้เวลาเราเสร็จงานนี้เราจะไปงานต่อเราก็ออกได้ไวหน่อยครับวันนี้ก็มางานเครื่องไฟขอบคุณเจ้าภาพที่เรียกใช้เรา เดี๋ยวจะต้องเปิดเสียงละ